สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ครับผม
ครับ
ครับพวกเรานักแสดงจาก
ลาปุย The Series ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอ
ลาปุย The Series ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
เธอครับ
ครับ
พูดถึงวันนี้นะคะเราจะมาเตรียมตัว WorkShop กันเพื่ออะไรยังไงกันบ้างคะ
ใช่ครับ
อ่า
จริงๆวันนี้พวกเราก็ ต้องมาเพิ่ม skill นิดหน่อยในการแสดงหรือบุคลิกภาพต่างๆเนี่ยครับก็ละเว้นไม่ได้ช่วงนี้ก็มีออกงานหลายๆอย่าง
ใช่
หรือว่าทักษะการแสดงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วครับเราก็ต้องเพิ่ม
อ่า
skill ไปเรื่อยๆครับผม
ใช่ก็คือพูดง่ายๆคือเตรียมความพร้อมสำหรับงานในอนาคตอ่าใช่ครับผม
ใช่แล้วครับ
ก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงแล้วแบบบุคลิกภาพเนาะที่แบบเราก็ต้องแบบไปออกงานนู่นนี่นั่นเราก็ต้องแบบ
อืม ใช่
ก็
จากปกติ
ใช่
ดีจากภายใน
เหมือนมาเติม skill ว่านักแสดงที่ดีควรเป็นยังไงกา
อ่า
รที่เราทำกิจกรรมต่างๆให้มันมี inner มาจากข้างในเพื่อถ่ายทอดออกมาจนข้างนอกให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง
ใช
ใช่
ก็เหมือน่มาเติม skill
ครับ
ใช่
มากกว่าวันนี้
ก็คือสิ่งแรกเลยคือเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็เลยต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมกัน
อืม ครับผม
ใช่ครับ
อย่างที่ผ่านมาได้ออกงานกันไปบ้างแล้วเราเริ่มปรับตัวได้หรือว่าอะไรยังไงกันบ้างหรือยัง
อ่าให้น้องใหม่ตอบก่อนเลย
ได้คนนู้นให้คนนู้น
ก็ใช้คำว่าดีขึ้นครับ รู้สึกว่าไม่กังวลแล้วก็ไม่เกรงเหมือนแต่ก่อนแล้ว ช่วงแรกๆออกงานก็คือจะแบบไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง ก็จะมีความเกรงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มือสั่นแล้วเนาะ
ไม่มือสั่นเลยครับตอนนี้ตอนนั้นร้องเพลงก็คือ ยืนมือสั่นอยู่อย่างนี้เลย
สั่นไม่พอเปียกด้วย
เหงื่อออก
เหงื่อออกแบบลกสุดๆแต่ว่าน้องเก่งขึ้นเยอะแล้วครับ
ใช่ครับ
น้องพูดได้เยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ใช่ครับน้องพูดได้เยอะพูดเก่งขึ้น
ใช่ครับ
ไม่จริงๆคอปเตอร์เป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วแต่ว่าแบบเวลาแบบเจอคนเยอะๆมันเขินมันเขิน
เวลาเจอคนเยอะๆเราไม่กล้าพูดใช่ครับ ตอนโอ้ยอยู่หลังกล้องนี่คือ
พูดเยอะกว่าเพื่อนอ่ะพอๆกับไอพีเลย
นะ
<laughs> ก็คือพี่พีพูดเยอะ
เป็นคนพูดมาก
เอ้า ผมหลุดปากไปเหรอ
เออใช่
พี่ๆช่วยยังไงบ้างช่วย train น้องยังไง
เอาจริงๆแล้วเหมือนพี่ๆก็บอกว่าคือบางอย่างแบบมันเป็นเรื่องที่สอนกันไม่ได้แล้วเหมือนต้องใช้ประสบการณ์พี่เสือก็บอกว่าตอนพี่เสือขึ้นเวทีครั้งแรกเขาก็สั่นเหมือนกันผมถามว่าแล้วพี่ทำยังไง
อืม เออ
พี่เสือบอกว่าก็ขึ้นไปเรื่อยๆใช่สั่นสู้จะสั่นก็สั่นจะกังวลก็กังวลไปเลยแบบปล่อยออกไปเลยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมันได้คลายออกมาแล้วมันหายไปก็จะดีขึ้น
สั่นสู้ พูดดีกว่าตอนผมสอนเขาอีก
เลี้ยงมาเนาะเสือเลี้ยงมา
ครับ
เสือสอนมาดี
ก็ผมแสบได้พี่เสือแหละ
เอ้ย
อยู่ด้วยกันได้
ก็ถูก
อืม อย่างวันนี้ก็คือเรียกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพร้อมมากขึ้นกับการที่เราได้มา WorkShop กันเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
พูดถึงกระแสสำหรับที่ผ่านมา on air ไปแล้ว3 EP เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเราสี่คน
เฮ้ย
โอ้เกินคาดครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ต้องบอกว่าเกินคาดอย่าง EP แรกของเราเนี่ย Hashtag อันดับที่ 23 EP 2 ขึ้นมาเป็น
อืม
10 EP 3 ขึ้นมาแตะ1กับ2ก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
โอ้โห
เกินคาดไปเยอะ
ดีใจดีใจ
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าตื้นตันไปด้วยเพราะเห็นทีมงานบางคนก็ได้ยินมาว่าแอบร้องไห้น้ำตาไหลเหมือนกันอะไรอย่างนี้
น้ำตาไหลเลย
ในขณะที่นักแสดงพวกเรากำลังแบบฮะนั่ง
เพราะทุก
จริงหรือเปล่า
refresh กันอยู่จริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
แบบ เฮ้ยจริงปะเนี่ยตกใจสุด
กำลังช็อกกันอยู่
ถามว่าแบบเครื่องใครขึ้นบ้าง
ใช่
อืม
เครื่องใครขึ้นหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยตอน refresh กันอะไรเงี้ย
อืม
ๆใช่
พอมันขึ้นมาก็ตกใจอยู่ครับ
แต่ว่า เหมือนไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคาดคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คาดคิดเลย
ใช่เกินคาด
<laughs> ขอแค่ top 10 ก็พอตอนแรก
อืม หายเหนื่อยเลยไหมคะกับการทำงานที่ผ่านมา
ใช่ครับรู้สึกแบบ
อืม
มันตื้นตันแบบไม่รู้จะ
อืม
พูดคำไหนนอกจากคำว่าแบบขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วยกัน
ใช่ครับ
ใช่
เห็นบอกว่าได้เข้าไปส่องเป็นยังไงบ้างในแท็กเขาว่ายังไงกันบ้างกับ ซีรีส์เรา
พี่พีหล่อมาก
โอ
เออ้
ยไม่เขาก็ชมกันทุก
จริง
อ่า
คนครับว่าเหมือนด้วยตัวเรื่องที่ปู character ทุกๆคนมาดี มีการเล่าเรื่องที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับเรื่องอื่นๆมาเป็นการเล่าทีละมุมเล่ามุมคนนี้เล่ามุมคนนี้แล้วก็มาเป็นผมเป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ยเหมือนคนก็ชมกันว่าเราแบบลำดับการเล่าเรื่องดี
อืม ใช่ครับ อืม
ก็ EP ต่อๆไปก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแบบเข้มข้นกันจริงๆละ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่คือจากที่อ่านในทวิตก็คือแบบทุกคนคิดว่าแบบมันเป็นการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างดีเข้าใจง่ายครับผมเพราะว่ามันได้มองจากมุมมองของแต่ละตัวละครทำให้แบบเราไม่แบบเอ๊ะทำไมคนนู้นทำอย่างนี้ทำไมคนนี้ทำอย่างนี้เออ
ทำไมคิดอย่างนั้นอะไรอย่างงี้
มันช้าแต่ไม่น่าเบื่อ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ครับ
แต่ว่าเพิ่งจะมาได้แค่สามเองอีกที่เหลือมันยังต้องมีอะไรอีกเยอะเลยถูกไหม
อุ้ย
3 EP ที่ผ่านมาแค่
เยอะมาก
intro ครับผม
อ่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง
อีก 9 EP เนี่ยของจริงฮะ
ของจริง
อืม
ใช่ครับ
บอกเลย
ของจริงนี่มีอะไรบ้างพอ spoil ได้ไหม
ก็
จะคือ
ก็
สิ่งที่ทุกคนคิดว่าจะได้ดูก็น่าจะได้ดู EP
เอ้ยอะไรคือสิ่งที่ทุกคนจะได้
หน้าๆแล้วล่ะครับ
คือเราตอนแรกเราปูมาแล้วว่า
ดูอ่ะ
ชมมาแล้วครับ
ซีรีส์เราเนี่ยเป็น ดราม่าโรแมนติก
ใช่
ถูกไหม
อ่า
แต่ว่าใน3 EP เนี่ยก็มีกลิ่นดราม่าเบาๆแต่ว่ามี
มี comedy ด้วย
comedy เยอะ
อ่า
ใช่ครับอืม
เยอะมากพอสมควรแต่ว่าพอหลังจาก EP 4 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มจริงจังละ
เริ่ม เริ่มละ
ว่าคำว่าดราม่าของเรามันไม่ได้มาเล่น
อื
อ่าใช่เพราะมันเริ่มปูมาได้เข้าที่แล้ว
ม อื
พร้อมลำ
มพร้อมฮะ
ๆฮะ
พร้อมไร่รำแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เพราะเราปูเสื่อมาแล้ว
อ๋อโอเค แหมเข้าใจไม่เข้าใจดีไม่ได้เลยอะเมื่อกี้
เอาเหรอ
ครับ
รวมถึงความโรแมนติกด้วยใช่ไหมที่จะไม่ได้มา
ด้วย
โอ้ยแต่
เล่นๆอ่า
ใช่ครับถ้าไม่มีโรแมนติกเราจะปูเสื่อทำไมล่ะครับ
จริงแต่จริงๆซีน
อ่า
อืม
โรแมนติกนี่คือคู่ผมกับพี่เสือคือตั้งแต่ EP 1ถึง EP 3นี่คือเยอะมากเลยนะ
เราโรแมนติกมาตลอด
เยอะเยอะเยอะจริง
เยอะ
เลยนะ
อันนี้
มาก
เยอะจริง
เยอะเยอะ
ใช่เยอะมากเลยนะ
skinship เยอะสุดๆเลย
อืม
ใช่
แต่เป็นดึงคอเสื้อนะ
<laughs>
มันแต่ว่าหลังจากนี้มันจะมียิ่งกว่านี้ใช่ไหม
ก็รอติดตามดูดีกว่าครับผม
เราติดตามดูครับ
เอาพูดก่อนเหรอว่ามี
อืม
มีครับมี
มี แต่ว่าก็ต้องรอดูว่ามันจะมีแบบไหน
ใช่จะเป็นรูปแบบไหน
ครับ
ใช่ครับผม
กดดันไหมอะเพราะว่าพอ EP 3มันขึ้นไปอันดับหนึ่งแล้วมันไปสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะมันจะเป็นยังไงต่อไปใน EP ต่อไป
นั่นแหละกดดันเลยครับนี้เพราะว่ามัน
กดดัน ก็
ดูจากกราฟมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันลงมาเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะอันนี้
มันขึ้นไปแล้วเออเออ เออ เรากดดันกันยังไงเอ่ยบ้าง
จริงๆ ถ้ากดดันเรื่องการแสดงก็คงไม่ทันแล้วล่ะครับมันแสดงไป
อ่าพอทัน
ใช่ใช่
แล้ว <laughs> แต่
แล้ว
ใช่
ว่าตอนนี้ก็คงลุ้นกระแสต่างๆ แล้วก็ขอให้ออกมาเป็นที่ชอบของทุกคนแล้วกัน แล้วก็ช่วยๆกันปั่นไป
ใช่
พวกเรานักแสดงก็อยู่ข้างทุกคนไปด้วยครับ
ครับผมงั้น
นอกจากแฟนๆไทยเหมือนมีแฟนๆต่างชาติด้วยนะในแฮชแท็กใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้เข้าไปดูกันบ้างไหมเป็นยังไงบ้าง
เราก็ดูเราเข้าไปดูแท็กกันอยู่ตลอดนะครับผมใช่ก็
ดูดูดู ใช่ครับ
จริงๆอืม
คือกระแสตอบรับจากต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยใช่ครับ
ใช่ใช่ ในต่างประเทศทั้ง Twitter กับ TikTok ก็แท็กมาหาพวกเราเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่
ผมไม่เห็นใน search ใน TikTok ก็คือมีบางคน search ว่า EP 4มาหรือยังแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะ
อ่า
รอ
ใช่
รีบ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 
รีบรีบแฮชแท็ก LA PLUIE EP 4ขึ้นแล้วนะ
อ่า
ใช่
ฝากบอกดีกว่าว่าเสาร์นี้มาแน่นอน
อ่ะ
อ๋อ <laughs> ก็เสาร์นี้นะครับ เวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งใช่ครับทางช่องวัน
สี่ทุ่มครึ่ง ครับผมทางช่องวัน 31
ใช่ครับ
ครับผมมาแน่นอนก็คือมาแน่นอนยังไงก็
ก็
รอก็ต้องมา
มันมาอยู่แล้วแหละ
เอามันมาอยู่แล้ว
ขายอยู่แล้วทุกเสาร์อยู่แล้ว
มันมาอยู่แล้ว
มันอยู่ในตารางอยู่แล้ว
มันมาอยู่แล้วแหละ
ทุกเสาร์อยู่แล้ว
ครับอืม
ใช่ครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง
ครับผม
iQIYI นะครับ หรือว่า
ใช่ครับ iq.com
iq.com ใช่ครับ จะเป็นเวอร์ชัน
ใช่
uncut ครับผม
เวลากี่โมงครับ
เวลา5ทุ่มครึ่งครับจะมาหลังจาก
อ่า
สดประมาณครึ่งชั่วเออชั่วโมงหนึ่งใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ผม
ก็ดูจากช่องวันจบก็สามารถเข้าแอปพลิเคชัน iQIYI ดูต่อได้เลย
ใช่
uncut ก็จะเพิ่ม เป็นซีน
ซีน บางซีน detail หน่อย
Detail
ซีนบางซีนประโยคบางประโยคอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะเพิ่มขึ้นมาให้มัน
อืม สมมติในช่องวัน3นาทีในอาชี18นาทีอย่างนี้
18นาทีเหรอคุณทำอะไรกันอ่ะ
ซีรีส์เรากี่ชั่วโมงอะ
กินข้าวนั่งคุยกันไงกินข้าวอืมใช่ครับ
โอ้นั่งกินข้าว 18นาทีโอเคได้
ต้องไปดูเนาะว่ามีอะไร
ก็
ต้องไปดู
กันใน
อยากให้ดู
ครับ
18 นาที
เวิร์ดคำว่าเวอร์ชัน uncut ก็จะเริ่มแผงฤทธิ์ละใน
อ่าใช่
EP 4 เป็นต้นไป
บอกได้เลยว่า
ดูสดแล้วดู uncut อีกได้
ดูได้ครับเพราะว่าเวลาดูสดเนี่ยเราตั้งใจปั่นเทรนด์กันเราไม่ตั้งใจดู
ได้แน่นอนครับ
อ่า
ซีรีส์ขนาดนั้นใช่ไหมครับเราเข้าไปดูใหม่ใน
อ่า
iQIYI ครับผมอืม
โอเคค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ